สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้มาเจอกันในลุคใหม่นะคะ ผิวดูแทนๆ เพราะว่าเพิ่งกลับจากทะเลค่ะ ก็เลยมาทำ how to ให้ชมกันนะคะ เป็นไอเดียว่าสาวๆ ที่มีผิวสองสีหรือว่าผิวแทนเนี่ย จะแต่งหน้าอย่างไรให้ดูใสๆ เบาๆ แล้วดู glow นะคะ ก็ได้ออกมาเป็นลุคแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าดูแต่งไม่เยอะนะคะ แต่ว่าหน้าก็ดูมีอะไรมากขึ้นแล้วค่ะ บอกเลยว่าขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ มือใหม่หัดแต่งสามารถแต่งตามได้ค่ะ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะ กับการเตรียมผิวใส่จะใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ เป็นแบบตลับนะคะ เนื้อครีม Cover Mark Flawless Fit นะคะ ตัวนี้เขามีออกมานานแล้วนะ จริงๆเมื่อก่อนอะใส่ใช้อยู่ แต่ว่าใช้เป็นเบอร์ เอฟ เอ็น สิบ นะคะ อันนี้คือสีอ่อนสุดของเขา ซึ่งใส่ว่าขนาดสีอ่อนสุดของเขาอะเนี่ยดูดิ ผิวแทนตอนเนี้ยยังแทบใช้ได้เลยอะคือแบบ สีเขาค่อนข้างเข้มนิดนึงเลยไม่ได้ค่อยหยิบมาใช้นะคะ แต่ว่าตอนนี้พอกลับจากทะเล เจ็ด วันผิวแทนขึ้นมาก แล้วหยิบตัวนี้มาใช้ แล้วใส่เอาเบอร์ เอฟ เอ็น ยี่สิบ มาใช้ที่เข้มกว่าเบอร์ปกติที่เคยใช้เนี่ย มันพอดีกับผิวมากนะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบหยิบใช้ตัวนี้บ่อยสุด เห็นปะว่าสีแบบคือโอเคมากๆนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบเนื้อครีม แต่ว่ามันเป็นครีมที่แบบทาง่ายมากนะคะ ปกติการใช้รองพื้นเนื้อครีมเราต้องใช้การ tap เอานะคะ แต่ว่ารองพื้นตัวนี้พิเศษมากตรงที่เราสามารถปาดได้เลยนะคะ มันจะทำให้ได้การปกปิดในระดับที่ดูบางเบา แล้วก็ให้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ โดยจะปาดให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะ จะเน้นปาดจากตรงกลางออกข้างนอกค่ะ แล้วบริเวณกรอบหน้าเนี่ยจะแทบไม่ลงรองพื้นเลยนะคะ ใช้แบบที่เหลือฟองน้ำเนี่ยปาดปาดไปค่ะ มันจะช่วยให้ระหว่างวันเวลาเราเหงื่อออกแล้วเนี่ย เหงื่อจะไม่ทำให้เกิดคราบบริเวณกรอบหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราค่อยทำการปกปิดเพิ่มด้วยการแตะเนื้อรองพื้นมาแถบเฉพาะจุดเอานะคะ การทาแบบนี้ก็จะทำให้ผิวได้รับการปกปิดที่ดี แล้วก็ดูไม่หนาจนเกินไปค่ะ เทียบให้ดูชัดๆครึ่งหน้านะคะ จะเห็นว่ารองพื้นตัวนี้ปิดกระได้ดีมากนะคะ ด้านที่ลงคือแบบแทบมองไม่เห็นอะแล้วก็ใต้ตานะคะ ดูดีขึ้นมากโดยที่เราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยเลยนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้ถ้าคนผิวแห้งบอกเลยว่าสบายผิวมาก เพราะว่ามันชุ่มดีนะคะ แล้วมันก็ให้ลุคผิวที่ดูแบบ glow ๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคนผิวมันเราว่าอาจจะเยิ้มได้นะคะ ถ้าอยากใช้จริงๆอาจต้องใช้คู่กับพวก primer หรือว่าแป้งฝุ่นที่ช่วยคุมมันนะคะ แต่ถ้าหน้ามันมากเราว่ายังไงก็ตามรองพื้นแบบครีมอะมันอาจจะเสี่ยงต่อการเยิ้มได้ง่ายอะค่ะ จากนั้นเราจะทำการลง blush on เลยนะคะ เพราะระหว่างที่ผิวเรามีความหนึบจากรองพื้นนะคะ การลง blush on เลยจะทำให้เนื้อฝุ่นของ blush on เนี่ยเกาะกับผิวเราได้ดีนะคะ สีจะชัดเจนแล้วก็ติดทนตลอดวันค่ะ โดยใช้ใช้เป็น palette นี้นะคะ palette ของ The Balm ค่ะ ชื่อว่า In the Balm of Your Hand นะคะ ก็จะเป็นสีขายดีของเขานะคะ ใน palette เนี่ยจะมีครบเลยนะคะ ทั้ง blush on มีตัว shading มีตัว lip นะคะ โดยสีที่ใช้ใช้ปัดแก้มนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ชื่อสีว่า Hot Mama ค่ะ จะเป็นสีโทนออกพีชๆนะคะ มีประกายทอง ซึ่งสีนี้ก็จะเข้าได้กับทุกสีผิวค่ะ เขียนคิ้วใช้เป็นดินสอของ Me Cosmetics สีเข้มนะคะ ชื่อสี Dark Brown ค่ะ เริ่มเขียนบริเวณหางคิ้วกันก่อนนะคะ เพราะเป็นจุดที่ขนคิ้วขึ้นน้อยนะคะทำให้ระหว่างวันเนี่ยคิ้วบริเวณหางมันจะเลือนได้ง่ายนะคะ เมื่อถมบริเวณหางจนเต็มแล้วเราค่อยๆไล่กลับมาที่หัวนะคะ โดยเราจะเขียนแบบปัดไปทางเดียวกันนะคะ ไม่ใช้ดินสอถูไปมาอย่างนั้นจะทำให้คิ้วเนี่ยจับตัวเป็นก้อนได้นะคะ และบริเวณหัวคิ้วนะคะไซจะไม่เขียนจนสุดหัวคิ้วค่ะไซจะเปลี่ยนมาใช้ด้านแปรงนะคะ ในการ blend หัวคิ้วให้ดูฟุ้งค่ะ ก็จะได้หัวคิ้วแบบฟุ้งๆไล่สีนะคะ มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยดูไม่ดุค่ะเมื่อได้คิ้วสองข้างแล้วนะคะ เราจะใช้ cotton bud ในการปาดเก็บขอบค่ะ อยากได้คิ้วที่ดูโก่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่า cotton bud ช่วยได้ค่ะ จากนั้นไซจะใช้แบบฝุ่นลงทับนะคะ อันนี้ของ วาย เอส แอล นะคะ ซึ่งแบบฝุ่นเนี่ยมันจะช่วยซับความมันของแบบดินสอทำให้คิ้วเราเนี่ยติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ลุคคิ้วที่ดูฟุ้งๆนัวๆนะคะ บริเวณหัวคิ้วเราจะลงด้วยสีอ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไล่เข้มไปที่หางคิ้ว ใน palette มันจะมีแบบไล่เฉดสีมาให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้สีเข้มแล้วก็ไปลงหางคิ้ว แล้วก็ทำการไล่ดั้งด้วย palette เดิมนะคะ จะใช้สีอ่อนผสมกับสีกลางนะคะ แปรงที่ใช้เป็นแปรงที่แบบได้แถมมาค่ะ แปรงอันเล็กๆ แล้วจะทำการบีบให้มันแบนแบบนี้นะคะ แล้ววางเข้าไปตรงแนวสัน แล้วก็ปัดลงมา ขั้นต่อมาขอกลับมาที่ผิวหน้านะคะจะทำการลง shading นะคะ ใช้สี Bahama Mama ใน palette The Balm นะคะ ก็ใช้แปรงแตะลงบริเวณขอบหน้านะคะ เพื่อให้หน้าเราเนี่ยดูขึ้นกรอบชัดเวลาถ่ายรูปมาหน้ามันจะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ปกติสีนี้ถ้าตอนที่ผิวปกติไม่ได้บ่มแดดขนาดนี้ใช้ใช้แล้วใช้ว่ามันเข้มไปหน่อยเลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าตอนนี้คือแบบ โอเคเลยอะ <laughs> ปัดขึ้นได้กำลังดีนะคะ ถ้าวันที่แบบไม่ได้ร้อนมากหรือว่าไม่ได้ออกกลางแจ้งเยอะนะคะใส่ใจปล่อยผิวไว้แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าวันที่ต้องออกกลางแจ้งเนี่ยใส่จะลงแป้งฝุ่นให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ จะได้แบบไม่มันระหว่างวัน แต่ว่าบอกเลยว่าแป้งฝุ่นใช้ใช้แบบ นิดเดียวอ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนผิวแห้งนะคะ การลงแป้งฝุ่นมากไปมันจะทำให้ผิวเนี่ยดู matte นะคะ ความ glow จากรองพื้นมันจะหายไปอ่ะ แล้วก็เวลาลงแป้งฝุ่นจะเห็นว่าใส่ใช้การ tap ลงไปนะคะ จะไม่ใช้การปัด เพราะว่าเนื้อรองพื้นมันยังมีความหนึบ ถ้าเราไปปัดอย่างเงี้ย แป้งมันยังไม่ติดผิว มันจะทำให้ขึ้นแบบเป็นเส้นๆนะคะ แป้งฝุ่นที่ใส่ใช้คือตัวนี้นะคะ ชูอูเอมุระนะคะ เป็นรุ่น The Light Bulb นะคะ เป็น colorless คือไม่มีสี Glowing Face Powder นะคะ จะค่อนข้างเหมาะกับคนผิวแห้ง เพราะว่ามันเป็นแป้งฝุ่นที่ลงไปแล้วจะเห็นว่าผิวยังดูมีความ glow แบบนี้อยู่นะคะ การแต่งตาง่ายมากเลยนะคะ สีแรกเราจะลงสีนี้นะคะ เป็นสีออกแบบ บลอนด์บลอนด์นิดหนึ่งนะคะ ลงไปบริเวณหางตา จะใช้นิ้วทาเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็เกลี่ยเข้ามากลางตาเว้นหัวตาไว้หน่อย สีโทนนี้คือแบบผิวน้ำผึ้ง work มาก แต่ผิวขาวก็ทาได้คือเป็นสีใช้ง่ายๆอะค่ะ texture มันจะเป็นแบบ shimmer เบาๆนะคะ ไม่ได้ขึ้นเป็นแบบเป็นเม็ด glitter วิงวิงอย่างนั้น จากนั้นใช้สีนี้นะคะ เป็นสีอ่อนออกครีมครีมนะคะ ลงบริเวณหัวตา แล้วก็ blend ขึ้นไป ทาตาเสร็จแล้วอะ <laughs> เร็วไหม เขียนขอบตาด้วยดินสอสีน้ำตาลของ Intuit นะคะ Waterproof Gel Liner Pencil เขียนให้ชิดขอบตาที่สุดนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเลย เขียนไปตรงขอบแค่นั้น หนาบางตามชอบนะคะ แต่ถ้าอยากได้ลุคเป็นธรรมชาติก็ไม่ต้องเขียนหนามาก ของทรายชอบเน้นให้มันหนานิดนึงที่หางนะคะ เห็นไหมคะ แค่เขียนแค่นี้ตาก็ดูโตขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องเขียนเยอะมาก ดินสอตัวนี้บอกเลยว่าติดทนมาก ลองไปดำน้ำมาแล้ว เขียนขอบตาด้วยตัวนี้แล้วดำน้ำ เฮ้ยไม่หลุดอะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เติมลงมาข้างล่างนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ อย่าลืมเติม inner ที่ขอบตาด้านในนะคะ มันจะช่วยให้ตาเราดูโตขึ้น เพราะว่าเป็นการเติมช่องว่างสีเนื้อๆระหว่างขนตาเนี่ยให้มันดูเต็ม ใช้แปรงแตะสีน้ำตาลนะคะ บาฮามามาม่ามาทำการไล่เส้นที่ขอบตาล่างเล็กน้อยให้เส้นมันดูฟุ้งๆนะคะ จากนั้นใช้สีแรกที่ลงขอบตาบนนะคะ มาทำการ blend ทับ อันนี้ก็เป็นสีออกบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีอ่อนที่หัวตาค่ะ สุดท้าย lips นะคะใส่แอบผสมสีเอาไว้เองนะคะ พอดีจะมีโปรเจกต์ที่ co ร่วมกับแบรนด์ for you two ที่เขาให้ create ลิปสีตัวเองนะคะ ก็เลยลองผสมสีไว้ได้ออกมาเป็นสีประมาณนี้ แต่สีจริงเดี๋ยวต้องรอทางแบรนด์ผสมออกมาอีกทีนึงนะคะแต่ก็จะใช้นิ้วแตะเนี่ยแหละเท้า สีที่ไซ create ไว้นะคะ จะเป็นโทนนูดน้ำตาลนะคะ ที่มีความเจือพีชพีชนะคะ มันจะเป็นสีที่ใช้ง่ายได้ทุกวัน แล้วก็เข้ากับทุกสีผิว เราก็แอบรอลุ้นนะคะ ว่าแบรนด์จะผสมออกมาได้ตามนี้เป๊ะไหมนะคะ และสำหรับคนที่ปากหนาแบบทรายนะคะ ถ้าอยากให้ปากดูอวบอิ่ม แต่ดูไม่หนาจนเกินไปนะคะทรายจะมีเทคนิคคือใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ตบบริเวณขอบปากล่างนะคะ บริเวณมุมปากนิดนึงค่ะ มันจะช่วยให้ปากเราเนี่ยดูเล็กลง แต่ว่ายังมีความอวบอิ่มอยู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับลุคที่นำมาฝากกันนะคะ จะเห็นว่าขั้นตอนก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ ลองหัดแต่งกันดูค่ะ ได้ผลอย่างไรก็มาแชร์ให้ใครฟังกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย